ในวันนี้เนี่ยพี่จะมาจัดแผนหลักลุย rank โดยใช้สไตล์ long ball counter เป็นครั้งแรก แล้วเราไปดูกันในเกม ขินเริ่มมา เฮ้ย โอ้โห โอเคครับผมก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว eFootball PES 2024 กันทุกคนเลยนะครับผม ก็วันนี้เนี่ยพี่จะมาจัดแผนหลักนะครับผมโดยการใช้ทีม play style เป็น long ball counter นะครับ คือผมใช้เป็นครั้งแรกเลยนะทุกคนในการลุย rank นะครับผมก็มาใช้กับแผนหลักเลยนะครับผมก็เห็นคนอื่นเนี่ยเล่นกันเยอะมากเลยนะครับผมสำหรับสไตล์ long ball counter เนี่ย พี่ก็อยากลองมาเล่นบ้างนะครับปกติใช้แต่ Quick Counter นะครับทุกคนวันนี้เนี่ยพี่ก็ลองมาเล่นดูนะครับผมถ้าเล่นแล้วดีก็อาจจะใช้ยาวๆเลยสำหรับสไตล์นี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับ ว่าจะโหดจะมันและจะเกรียนแค่ไหนนะครับทุกคน เอาว่ะเจอ4ขีดบ่อยมากช่วงนี้นะครับผม ก็เจอทีมอาร์นาเซอร์นะครับผมทีมของคริสเตียโนโรนัลโด มาครับผมดิวิชั่น3เหมือนกัน ก็สู้ตายครับผมมาทีมเราเนี่ยค่อนข้างฟิตนะครับผม ฮาแลนด์ฟิตปะเนี่ยฮาแลนด์เนี่ยตัวแบกผมเลยนะ ผมบอกก่อนเลยฮาแลนด์ตัวแบกมากๆนะครับผม โอ้โหมาเจอทีมแบบสไตล์ เอาวายนะครับสไตล์เปิดโหม่งนะครับทุกคนจะไหวไหมเนี่ยเรา แต่ว่าทีมเขาเนี่ย stat ค่อนข้างน้อยนะบางตัวนะครับผม อย่างเช่นกองหน้านะครับ แล้วก็แบ็คขวาทุกคน แต่ว่าเราก็อย่าประมาทนะครับผม เพราะว่าเขามาเปิดโหม่งเรา เสียเปิดโหม่งง่ายด้วยนะครับผม มาครับผมเดี๋ยวเราลุยเลย มาดูกันนะครับผมว่า long ball counter วันนี้เนี่ยจะ เห็นผลไหมนะครับผมจะได้ใช้กันยาวๆหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย มาครับผม รอชม มาครับผมเราน่าจะเคลียร์ก่อนนะ เราปรับเป็นบุกเลยนะทุกคน โอ้โห ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนครับผม ไปแล้วเอ็มบัปเป้ ซาร่า โค้งๆมาทุกคน สวยครับผมโค้งๆครับผมลูกนี้ โมฮัมเหม็ดซาร่า เอาเรื่องอยู่นะทุกคนเป็นเกมสไตล์สวนกลับป่ะหรือว่ายังไง ผมก็ไม่แน่ใจนะอันเนี้ย สวยครับผม สวย โหยซาร่า ดับเบิลทับเราให้ไปลูกนี้โหไม่ได้วะ สวยครับผม run and chip โอ้โห ชิปหาย เกือบไปครับผมลูกนี้ ก็อย่างที่บอกทุกคน <laughs> วันนี้ภาพมากากเลยนะผมพยายามทำให้เกมเนี่ยมันไหลลื่นมากที่สุดนะครับผม ผมจะไม่ค่อยเน้นภาพเท่าไหร่เวลาเล่นเกม ถามว่าอยากให้ภาพมัน สวยแหละ แต่ว่า คือ เราทำได้เท่านี้นะครับผม ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมถ้า ภาพเนี่ยมันไม่ชัดหรือว่าอะไร เฮ้ย ไอตัวญี่ปุ่นตัวนี้มันทำไมเก่งจังวะ เอาแล้ว เกือบไปครับผม ไปครับผม ตัวนู้นไปแล้วโหแทงโคตรสวยครับผม มาเน่เรียบร้อยครับผมลูกนี้ครับผม ใส่มือข้อครับผม เฮ้ยเอาเรื่องนะ สไตล์นะสวนกลับโหดอยู่นะ ผมว่ามีออกว่ะเกมเนี้ย แต่ผมปรับเป็นเกมรุกด้วยนะทุกคนเนี่ย เอาละ กลิ่นเริ่มมา กลิ่นเริ่มมา เฮ้ย โอ้โห ไอ้นักเตะคนนี้นี่มัน นักเตะอะไรวะ เอ้ย นักเตะญี่ปุ่น นักเตะเกาหลีตัวนี้นี่มันทำไม พิ้วจังวะทุกคน เอ็มบัปเป้ สวยครับผม ไป โอ้โหโยนครับอ๋อเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ ไม่วิ่งไม่รู้ทางกับโยฮันครับ ได้อยู่ยังได้อยู่ทุกคน เขาส่งสั้นแน่นอนโอ้โห ผิดตัว เล่นแบบนี้ระวังนะ ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้วระวังครับผม บอกแล้วว่าเล่นแบบนี้ระวัง 30 นาทีเอาไป3ลูกพอพ่อหนุ่ม แผนนี้เอาเรื่องจัดนะครับทุกคน เกม มันเป็นเกมแบบสวนกลับแบบ เกมไวเลยอะทุกคน นะครับผมแล้วก็เป็นเกมเขาเรียกลองบอลนี่น่าเป็นเกมแบบ สวนกลับแบบบอลยาวใช่ไหม เออน่าจะบอลยาว ผมก็พยายามเล่นบอลยาวนะทุกคน ตอนนี้โดนล็อกหายเหมือนกัน โอ้ยแหลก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  สวย เฮ้ย สวยครับผม โอเค โอเคครับผม เกือบโดน แต่เขารีบไปนะเมื่อกี้เนี้ยเขารีบยิงไป เขาน่าจะเลี้ยงไปอีกสักนิดนึงเราก็ปั่นโค้งๆน่าจะไม่รอดผมเมื่อกี้เนี้ยถ้าเขาทำแบบที่ผมบอกอะนะ โอ้โห เขาเปิดปะเนี่ย เอาละ โอ้โห ทุกคน เกือบโดนครับผม เกือบโดนครับผม ผมน่าจะยังไม่เปลี่ยนตัวหรอกนะ ใช้ชุดเดิมไปก่อนนะผม ชุดเดิมก็ได้อยู่ ยังไม่อยากเปลี่ยน เดี๋ยวเกมเสีย แต่เหมือนโยฮันคาร์ปร่างนี้แบบ เดี๋ยวไปดูทีมเขาก่อน เขาเปลี่ยนใครลงมาปะแบร์นาโดลงมาใช่ไหม โยนคาร์ปร่างนี้มันค่อนข้างที่จะหมดไวนะทุกคน stamina หมดไวมากเลย วิ่งครึ่งเดียวอะหมดแล้ว แต่ว่ามันเป็น hole player ไงทุกคน อย่างว่าแหละ hole player มันใช้พลังงานค่อนข้างเยอะนะครับผม แต่ว่าสไตล์ hole player ดีทุกคนเอามายืนกลางรุก ตอนแรกพี่ก็ไม่รู้ไงไปใช้โยนครับตัวนั้นอยู่ คราวนี้พี่รู้ละ พี่ก็เลยเปลี่ยน โอ้โหลืมบังคับ มันล็อกผมอีกแล้ว ยากน้องชาย เอาครับผม โค้งๆสวยครับผมลูกนี้ ซาเนลมาเน่ครับผม เขาพลาดนะ เขาน่าจะกดแมปอัพไม่ตรง โอ้ถึงว่าใจเขาได้มานะ เขายังไม่กดออกครับทุกคน แต่ผมว่าเดี๋ยวน่าจะมีกดออก เจอแผนโหดเข้าไปนะผม ก็อาจจะได้เล่นยาวๆนะทุกคนแผนนี้เนี่ย ดูแล้วน่าจะได้เล่นยาวๆ เพราะว่าเล่นดีอยู่ เข้ามืออยู่ครับทุกคน โอ้ล้มเลย สวย เล่นชัวร์ๆเล่นชัวร์ๆ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวดีกว่า สวยครับผม เปิดไป เปิดไปครับผม ไปแล้วครับผม ซาร่า โอ้ยิงเองอะครับผมน้องๆ เลี้ยงมายิงเองอะครับน้องๆโคตรตึงซาร่าล่างเนี้ย100อะครับผมตัน100นะทุกคน ซาร่าล่างเนี้ยกดออกปะเนี่ยทุกคน ยอมแพ้ปะ ขออย่ายอมแพ้นะน้อง สู้สู้ ผมน่าจะเปลี่ยนยกชุดเลยทุกคน เปลี่ยนยกชุดเลยนะครับผม ไป เขาเปลี่ยนตัวอะไรบ้างวะ เขาเปลี่ยนอะไรไหมเนี่ย เอาจริงๆตัวเขาก็ดีนะทุกคนเนี่ยกองหน้าเขาก็น่าจะมีนะผมว่า เขาไม่เอาลงว่ะเดอะบอยอย่างเงี้ยทุกคน ซอนเฮงมินเนี่ยก็เอาไปเล่นหน้าได้นะทุกคน ซอนเฮงมินนะครับผม ใครที่ไม่มีกองหน้าเนี่ยซอนก็เอาไปเล่นได้นะ แต่แปลกใจทำไมเขาไม่ซื้อกองหน้า ทำไมเขาใช้กองหน้าตัวนี้วะ หรือว่ามันจะเป็นมามืดวะทุกคน แต่ทำไมเขาไม่กดนะครับทุกคน เริ่มมีกลิ่นแล้วครับผม ตัวเขาก็ดีนะทุกคนเนี่ย มูเซล่าเนี่ยแบ็กซ้ายเนี่ยทุกคน98ฟานไดครับผมโอ้โห ตัวก็ดีนะทุกคน แต่น้องเขาไม่ได้เอาลงมาเล่นไม่รู้ว่าน้องหรือพี่นะ มาครับผมต่อผมขอปรับเป็นธรรมดาแล้วกัน แต่ถือว่าน้องเขาใจถึงมากเลยทุกคน ไม่ใช่ใจถึง คือแบบมีสปิริตมากๆเลยนะครับผมไม่กดออกนะครับผม ถ้าเป็นผมกดออกแล้วเฮ้ยหยอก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  โอ้ยโอ้ยชนกันเอง เกือบไปแล้วไหมล่ะ เอา มูเซล่า แต่เขาก็เล่นดีนะทุกคน เนี่ยเขาก็พยายามจะเลี้ยงมายิงนะครับอุ้ย เกือบไปแล้วกู ไปครับผม แผนนี้น่าจะได้ใช้ยาวๆเลยทุกคน แล้วก็สไตล์เป็น long ball counter นะครับผม ผมก็เพิ่งหัดเล่นเพิ่งเคยเล่นนะครับผม ไปครับผม ว้าย เฮ้ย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  เอาละ มาแล้วผม สวย มาตัวนี้ คืนไป โมเซล่าผมหมดเวลาก่อนว่ะทุกคน จบเกมครับผม 5-0 นะทุกคน โอ้แผนนี้โคตรโหดนะครับผม เกมสวนกลับนะครับผมโอ้โหถ้าคมๆเนี่ยบอกเลยว่า โหด เอากดผิดนะครับ ทุกคนก็โอเคครับผมก็ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็ ฝากกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม แล้วก็ใครมีคอนเทนต์ดีๆ มีอะไรใหม่ๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอทุกคลิปได้เลยนะครับผมผมพร้อมตอบพร้อมอ่านนะครับผม โอเค ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน บ๊ายบายครับผม